แมท ภีรนีย์ตอบแล้วทำไมอัลฟอลโล่ IG สงกรานต์จนเป็นเรื่องใหญ่โต ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับสำหรับคู่รักแมท ภีรนีย์กับสงกรานต์เตชะณรงค์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจู่ๆก็มีชาวเน็ตตาดีนะครับไปพบว่าสาวแมทอัลฟอลโล่อินสตาแกรมของหนุ่มสงกรานต์ในขณะที่สงกรานต์เนี่ยยังคง follow อยู่ หรือว่าเรื่องนี้จะมีลับลมคมในนะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับก็เกิดมีเรื่องพูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะครับเมื่อแมท ภีรนีย์เนี่ยได้กลับไป follow อินสตาแกรมสงกรานต์แล้วล่าสุดนะครับรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์เนี่ยได้ติดต่อสอบถามไปยังสาวแมทได้รับคำตอบว่าแมทมือลั่นเองตอนที่ไปส่อง IG ของเขานั่งเล่นอยู่ก็ไม่รู้ว่ามือลั่นไปอัลฟอลโล่สงกรานต์ได้ยังไงรู้ตัวอีกทีก็เป็นข่าวแล้วทุกคนโทรมาถามแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่โตมากแต่ตอนที่ทราบตอนนั้นก็ไม่กล้าฟอลกลับเพราะกลัวจะเป็นข่าวอีกแต่สุดท้ายก็ฟอลกลับไปดีกว่าเพราะแค่มือลั่นจริงๆแมทมือลั่นแบบนี้ชาวเน็ตก็แอบสงสัยว่าแค่งอนกันหรือว่าเลิกกันจริงๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน